ออมเงิน เก้า ปี รับเงินทุกปี คุ้มครองชีวิตสูง สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ใจใจ ยี่สิบห้าทับเก้า ประกันชีวิตที่ตอบโจทย์ที่สุดในตอนนี้ ออมเงินยังไงได้เงินคืนทุกปี คุ้มครองชีวิตสูงสุด ลดภาษีได้ วันนี้มีคำตอบนะครับ ทุกคนก็รู้ว่าการออมเงินสำคัญ แต่ปัญหาก็คือว่าฝากธนาคารได้ดอกเบี้ยน้อย แถมไม่มีความคุ้มครองชีวิต ลงทุนกองทุนก็เสี่ยง ไม่เหมาะกับคนชอบความมั่นคง แล้วจะมีวิธีออมเงินที่ปลอดภัยได้ผลตอบแทนดี คุ้มครองชีวิตไปด้วยดีไหมล่ะ ใจใจ ยี่สิบห้าทับเก้า จุดเด่นมีอยู่สี่ข้อนะ เอ่อ จุดเด่นมีอยู่สี่ข้อก็คือคุ้มครองชีวิตสูงสุด สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินออมประกัน เหมาะกับคนที่เป็นเสาหลักของครอบครัว ในประเด็นที่สอง รับเงินคืนปีละ สองเปอร์เซ็นต์ ใช้เป็นเงินสดเงินสดหมุนเวียนได้ทุกปี ประเด็นที่สาม ครบสัญญา ยี่สิบห้า ปี รับเงินก้อน สองร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมผลตอบแทนรวมก็ สองจุดห้า เท่า จ่ายเบี้ยแค่ เก้า ปี ประหยัดกว่าประกันทั่วไปที่ต้องจ่ายยาวถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ปี แถมลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะ เออสมมุติ สมมุติเราออมเงินปีละ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท เป็นเวลา เก้า ปี รวมจ่ายทั้งหมดไป หนึ่งล้านแปดแสนเก้าล้านบาท หนึ่งแปดเก้าล้านบาท แต่ได้กลับมาทั้งหมดเงินคืนปีละ สองหมื่น บาท ยี่สิบสี่ ครั้ง รวมเป็น สี่แสนแปดหมื่น ในปีที่ ยี่สิบห้า รับเงินก้อนอีก สองล้านหนึ่งแสน บาท เงินครบสัญญารวม สองล้านห้าแสนแปดหมื่น บาท จากเงินลงทุนแค่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น มีส่วนต่างอยู่ หกแสนเก้าหมื่น บาท แถมยังมีประกันชีวิตนะ สูงถึง สองล้าน เอ่อ สองล้านตลอด ยี่สิบห้า ปีนะครับ สองล้านบาทตลอด ยี่สิบห้า ปี บางคนอาจจะกังวลว่าทำไมต้อง ยี่สิบห้า ปีล่ะ เพราะนี่คือแผนการเงินระยะยาว ช่วยบังคับออมเงินอย่างมีวินัย และถ้าคุณต้องการเงินก่อนครบสัญญาล่ะ ก็เบิกเงินคืนปีละ สองเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับนะ ถ้าอยากออมเงินแบบได้กำไรปลอดภัยมีประกันชีวิต ใจใจ ยี่สิบห้าทับเก้า คือคำตอบครับ ถ้าสนใจนะปรึกษาเพิ่มเติมกับตัวแทนของเรา Innovation Group ได้ทั่วนะครับ ทุกจังหวัดได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับนะเพราะนะนี่คือแบบประกันที่ดีที่สุดณตอนนี้นะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ